หนึ่งสองสามลูกหนึ่ง สองสามยกคอที่
หนักแก้มมาแล้ว
เออ เอออะไรวะเนี่ยไงตัวตัวตูนอยู่เนี่ย เห็นตัวตูนไหมเนี่ยฮะ ฮะ เป็นไงวะ ฮะ เป็นไง เออ เออ
กระดกหน้าได้หน่อยแล้วเว้ยเอากระดกหน้าแล้วนะ
เออ เออกระดกหน้าแล้วเว้ย เดี๋ยวดูเสื้อเรียบๆหน่อยวะ เดี๋ยวมันจะเป็นปั้นท้องเว้ย เดี๋ยวจะอ่ะ อ้าว เร็วเร็วหนึ่งสองสาม อึ๊บ อึ๊บออกกำลังกายลูกออกกำลังกายปะโถ ออกกำลังกายหน่อยเออเอา เอา
อืม
หนึ่งสองสาม เร็วโอ้ยยกคางไม่ไหว เร็ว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 เออหนักแก้มเหรอลูกฮะหนักแก้มเหรอลูกแต่จมูก
หนักแก้วแล้ว
หนึ่งเออ คอจะได้แข็ง ไม่แข็งสักที เออเนี่ยตัวการ์ตูนนี่เห็นไหมเนี่ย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 ตัวการ์ตูนเนี่ย ก็มองเล่นไปที่อ่ะเออ นี่นะมือมือ
โอ้ โหน้ำตาไหล
นี่มือมือมือเริ่มไหมนี่เห็นไหมอ่ะ
อ่าเริ่ม
อ่ะอ่ะอ่ะเร็ว
เริ่มกับ
อ่ะอ่ะเร็วจะช่วยตัวเองไง
อืม
เออเอา เอาสักวันหนึ่งสิบนาที บ่อยๆหน่อยนะ ให้เขาออกกำลังกาย หนึ่งสองสาม อ่ะอ่ะ เอาลูกอ่ะเร็ว เออ เออ อึบ เอออึบ ยกหัวที่ลูกเออเออยกเข้าเออเออเออเอาเอาเอา
จะกัดกัดที่นอน
จะกัดที่นอนยังไงนะเนี่ยฮะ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  ฮะ เอาเร็ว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 
เออ
อ่ะ เร็วเออ
อ่า
เออไม่ไหวแล้วเหรอ
ไม่ไหวแล้วพอกันเนี่ยเนี่ย
ไหวไหม เออ